สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาดูแนวทางโค้งสุดท้ายนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ มา 10 หน่วยนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ สูตรนี้จะใช้หลักแสนนะครับ บวกกัน 5 ครั้งนะครับ แล้วบวกหลักพัน บวกหลัก 10 บน บวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับ บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 บวก 8 คงที่นะครับ ได้ตัวเด่นตัวเดียวมา 10 หน่วยนะครับ มาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้เลข2นะครับ แล้วรางวัลมันออก 3 2 4 2 นะครับ มันเข้าในหลัก 10 บนนะครับ ถูกเป็นงวดแรกนะครับ นี่เลข 2 มาในหลัก 10 นะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้เลข 2 ตัวเดิมนะครับ แล้วผลรางวัลมันออก 8 5 2 นะครับ งวดนี้เข้าหลักหน่วยนะครับ สูตรจะอยู่ที่ 10 หน่วยอย่างเดียวนะครับ แล้วงวดต่อมาคำนวณได้เลข 5 นะครับ ผลรางวัลออก 6 8 6 5 นะครับ งวดนี้เข้าหลักหน่วยอีกนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลข 6 นะครับ รางวัลมันออก 3 5 6 6 เข้าที่หลักหน่วยอีกนะครับ เข้าหลักหน่วย 3 งวดติดนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลข 6 ตัวเดิมนะครับ แล้วผลรางวัลมันออก 6 4 6 งวดนี้เข้าหลักหน่วยอีกนะครับ มันเข้าหน่วยบนนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลข 7 แล้วผลรางวัลออก 978 งวดนี้มาเข้าที่หลัก 10 ก็จะอยู่ที่ 10 หน่วย 10 หน่วยนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลข 6 แล้วผลรางวัลออก 696 เข้าหลักหน่วยนะครับ มันออกหลักร้อยนี่เราก็ไม่เอานะครับ ไม่นับนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลข 9 นะครับ ตัวเดียวนะครับ แล้วผลรางวัลออก 898 เลข 9 เข้าที่หลัก 10 บนนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลข 4 ผลรางวัลออก 145 นะครับ 1อ๋อเลข 4 นะครับ เลข 4 นี่อยู่ที่หลัก 10 นะครับ แล้วก็งวดต่อมาคำนวณได้เลข 2 ผลรางวัลออก 252 นะครับ เลข 2 เข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้เลข 9 นะครับ ตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออก 895 เลข 9 เข้าที่หลัก 10 บนนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดสูตรคำนวณได้ 12 ได้เลข 0 นะครับ ได้เลข 0 เลข 0 ตัวนี้มาในหลัก 10 บนนะครับ ออก 706 ก็เข้ามาหลายงวดพอสมควรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 งวดนะครับเป็นสูตร วิ่งบนตัวเดียว มาเฉพาะ10หน่วยนะครับ คราวนี้จะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับในงวด วัน ที่17มกราคมนะก็คือวันนี้นะครับ สูตรใช้หลักแสนบวกกัน5ครั้งนะครับ8 5 40บวกหลักพันเลข7บวกหลัก10บนนะครับบวกหลัก10บนเลข0บวกหลักหน่วยบนเลข6บวกหลักหน่วยล่างเลข6นะครับแล้วบวกร้อยหน้าครั้งที่1ก็เลข6บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข7บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่1เลข8บวก10ท้ายครั้งที่2เลข6สูตรนี้ มันบวกเลข8คงที่นะครับ เท่ากับ40บวก7ได้47 47นะมาบวกอีก6 53 53บวก6 59 59นะครับ59มาบวกอีก6 65 65นะครับมาบวกอีก7 72 72มาบวกอีก8 80 80บวก6นะครับเป็น86 86มาบวกอีก8นะครับ94ได้เลข4นะครับ ในงวดวันนี้ สูตรได้เลข4เป็นตัวเด่น10หน่วยนะครับ ถ้า4มานะครับก็คาดว่าจะอยู่ในหลักใดหลักหนึ่งเนี่ยในไม่10ก็หน่วยนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่าซึ่ง ในชุดสรุปนะครับเลข4ผมก็ฟันไว้ในชุด2ตัวบนนะครับสูตร3 4นะครับ ซึ่งสูตร ผมก็ลงให้แล้วนะครับลงให้แล้วเนาะที่ได้3กับ4นะครับ ส่วนจะมาหรือเปล่านี่ก็ ต้องรอดูนะครับ นี่นะครับสูตร3 4วิ่งบน2ตัวง่ายๆเนาะ นี่นะครับ เอาหลัก10ล่างนะครับเอาหลัก10ล่างได้บวก2นะครับ ก็ได้3กับ4แต่ผมเน้นที่เลข4นะครับ เอาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้นะครับคำเตือนนะครับสูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ใช้เทียบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขจะออก อะไรในวันนี้ก็ไม่มีใครทราบล่วงหน้านะครับสูตรคำนวณมีหลายสูตรนะครับไม่รู้สูตรไหนจะเข้าเหมือนกันแต่ผมก็ขอให้สูตรนี้มันเข้านะครับเลข4ขอให้มาใน10หน่วยนะครับ คลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ